สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์คนชัยภูมิ เลขหลักร้อยนะครับ ที่เป็นยังไงนะก็ตามไปฟัง นำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ที่เป็นได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยภูมินะคะเป็นเลขหลักร้อยนะคะ นะคะเลขหลักร้อยนะคะงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้แบบนี้นะคะรู้สึกว่าจะเข้ามา เอ่อ เจ็ดงวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่เจ็ดนะคะเพิ่นให้ หลักร้อยงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสองตัวกันคือสี่นะคะ เน้นที่แปดสรุปว่ามาเลข สี่นะคะสี่ห้าสามเป็นตัวกันนะคะเลขติดบนล่างเพิ่นให้มามีสามมีสี่มีห้าผลปรากฏว่ามาทั้งสามตัวนะคะเลขออกข้างบน สี่ห้าสามนะคะ ท้ายกับงวดที่เลขออก ศูนย์หนึ่งเก้านะคะเพิ่นก็ให้เลขติดบนล่างมีศูนย์มีหนึ่งมีเก้าเลขมาทั้งสามตัวนะคะ นะคะ เอ่อนนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะผู้ใดอยากจะซอยคากับเขาคาน้ำคาไฟคาน้ำซ่ากาแฟอาจารย์ชัยภูมินะคะสามารถโทรติดต่อนนทิยาได้โดยตรงนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาให้นนทิยาตามอาจารย์ชัยภูมิให้นนทิยาก็ตามให้นะคะแต่ว่าเฮาก็ คิดเห็นใจเพิ่นนะคะเพราะว่าตามทุกงวดทุกงวดเฮาบ่ได้ให้หยังเพิ่นเลยนะคะก็เกรงใจนะคะนนทิยาว่าทางช่องเฮานี่ก็ เอฟ ซี ทางช่องนนทิยาเนี่ยมีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ ถ้าผู้ใดโชคดีก็แบ่งน้ำใจให้อาจารย์ชัยภูมิเด้อค่ะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะมีหมายเลขบัญชีอาจารย์ชัยภูมินะคะบางครั้งเฮาก็ โชว์หมายเลขบัญชีบ่ได้นะคะอาจจะผิดกฎจักน้อยนะคะหรืออยากทำบุญกับอาจารย์ใดนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ เวลาไปขอแนวทางกับเพิ่นก็จังจะ สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะเพิ่นก็ มีค่าใส่จ่ายค่ากับเขาวค่าน้ำค่าไฟของอาจารย์นะคะนนทิยาก็เกรงใจเพิ่นนะคะให้ตามก็ตามให้ได้อยู่นะคะแต่ว่าถ้าเขามีน้ำใจเนาะ ก็จะดีจักน้อยนึงอ่ะนนทิยาก็จะให้ไปฟังนะคะงวดนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะคะ เลขสูตรคำนวณของอาจารย์ชัยภูมินะคะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกนะคะเพิ่นให้มาแล้วสำหรับเลขสูตรคำนวณเลข หลักร้อยนะคะเลขหลักร้อยแล้วก็เลขติดบนล่างให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ชัยภูมิงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกนะคะ
ทุกเศร้าจัดด้วย
สวัสดีครับ
เป็นยังไงอยู่บ้านฝนตกบ่
โอ้ยพอดีนี่แหละปล่อย
<laughs> คือกันค่ะอยู่บ้านกะลิ้น
มันมีน้ำมีทางเหรอ
เป็นแต่ได้เกี่ยวบ่เขาสิได้เกี่ยวบ่ปีนี้
คือจะเกี่ยวอยู่หวะ
เป็นยังไงโชคดีบ่งวดที่ผ่านมานี่
บ่บ่บ่
เลขพ่อเลขติด เลขติดบนล่างเลขสามตัว
มันมานำกัน
มันคือกอดกันมาคักแก
กอดกัน
อืม
กอดกันคักเนาะหลักร้อยไปยวนหลักร้อยหลักสิบ
<laughs> อืม
ลูกลูกลูก
เป็นเป็นครึ่งงวดอันที่พ่อให้
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าไหมงวดนั้นจำได้บ่
ครับ
ไอ้เลขติดบนล่างศูนย์หนึ่งเก้ามันก็กอดกันมาศูนย์หนึ่งเก้าเลยสามตัวตรงบนเลย อืมงวดนี้ก็เป็นอีกแล้ว
ครับ โอ้ผมเคยไปนะ
อืมบางครั้งมันก็มาสองตัวมีงวดสองงวดแล้วที่มาสามตัวกอดกันมาเลย
ครับวันนี้บอกกอดออกเลยเพิ่ง
อ๋อซุนี่บ่กอด
บอกกอด
อ๋อพ่อเฮ็ดไว้แล้วแมันบ่ค่ะ
ครับตอนหลักร้อยหลักสิบมันมันบอกไปแบบนั้นที่มันมัน รอรอจังหวะนี้มาโดนแล้ว
จ้า
ครับ คัดคัดออกคัดก่อนเริ่มมันเลขขาดตัวคัดออกมันจะไหล เลย
อืม
ที่ไม่เอาเลข หลักร้อยกับเลขบนไปก่อนเนาะ
จ้าคลิปนี้เอาแตะเลขหลักร้อยกับเลขติดบนล่างมาก่อนก็ได้ เพราะว่า เพิ่นมักเลขติดบนล่างกับเลขหลักร้อยนั่นแหละ เอฟ ซี ส่วนมากเพิ่นจะมีเลขของเพิ่นในใจละมั้งเพิ่นสิหาหลักร้อยไปใส่ เพิ่นโชคดีเพิ่นก็สิให้ค่าน้ำชากาแฟอยู่ดอกก็
ครับ ตัวกันก็นี่คือเขาแล้วแต่แต่บ่หังบ่บ่มั่นใจว่าคุณได้ตัวกัน
อืมกันไว้เฉยๆบ่ค่ะ
กันไม่ซื้อบางทีที่เพิ่นมาใส่เพิ่นจับไปใส่เอา
อืมงวดมันหันเขาโตกันเนาะหลักร้อยของ
มันมันมันติดตัดออกไปที่ที่ว่าตัดออกไปผมมักที่สุดมันตัดก็ตัดไปเลยบอกว่าได้เอากันนั่น
อืม
เออชอบมักมันมีเท่าไหร่อาตมากูมันบ่เกินนั้นบ่เกินแปดกับปีมันบอกอยู่
อืม
ทำไมมันกู เวลาเขาสงสัยเขาเรียก
อืมซีสงสัยก็เลยจับเลยจับมาเป็นโตกัน จับถือโตย <laughs> นุกก็
กันเลย
นุกก็เงืดพ่ออยู่ดอก คิดเริ่มตะเลขซีจับมาเป็นโตกันเอาไปมาจับถือโตอีกต่างหากเป็นซี่ลักลอย
ทำได้เต็มแล้ว
งวด
ใส่ไหมเพราะว่าขนาด
งวดก้อนหนูก็ถามว่าพ่อรักร้อยพ่อเน้นตัวใดพ่อคิดไปคิดมาเอาเอาเลขหาซะสั่นเน้นเลขหายังเป็นหาสามศูนย์ <laughs> เออจับถือโตอีกแม่นปัน ปันหมอดู <laughs> สุดยอดอีหลี อ้าวหนูพร้อมแล้วค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เนี่ยตัวกันตัวสุดท้ายนะ
ตกตกกันนี่คือเลขเจ็ดมันบ่ค่ะ
ครับครับผม ผมสงสัยผมผมก็ติดใจแล้วอันนะฮะกันไว้ซื้อๆแต่แต่คนที่มัดคนมัดไป
อืม
จับไปให้รถ ที่มันเป็นเลขที่สามตัว
วันนี้ไม่เลขขีก
เลขที่สามตัวเดียวเลขคู่เลขคู่สามมันบอก
จ้า
ตัวนี้เลขที่สามเลขคู่สอง
จ้าเลขขีกก็มีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขคู่มีเลขสองกับเลขหก
ครับ คันถ้ามันมาเลขคู่มันก็บ่เกิน สองกับหก
แล้วงวดงวดนี้พ่อมั่นใจหลักร้อยตัวใดค่ะ
นั่น มันใจกันต้องมา เอาหนึ่งกับสองเนาะ
หนึ่งกับสองมั่นใจตัวใดค่ะหรือเอาสองตัว
อันนั้นมาคู่ก็บ่เกินสองเนอะ
อืม
นี่นะตัวสงสัยมันน่ะ อาตมาขี้ก็บ่เกินหนึ่ง
อืม
กับห้ามันนั่นละเออ เนี่ยกับห้าเนี่ยนะตัวนี้ตัวนี้สามตัวร้อย หนึ่งหนึ่งสองห้า
มีหนึ่งมีสองมีห้า
แต่ว่า แต่ว่าตัวเอาเอา กับหนึ่งกันลองสองเนาะ
เอาหนึ่งเป็นตัวเน้นร่องเลขสองมันบ่ค่ะ
ครับครับครับ
อ่าเลข
อย่างมาเลขคู่อย่างมาเลขคู่ซ้อน
เลข เน้นเลขหนึ่ง หลักร้อย ตัวร่องคือเลขสอง
บอกกันไปเพื่อนหาจับเอา
ค่ะ
จับชอบจับ
สำหรับ สำหรับเลขติดบนล่างเนี่ยพ่อ
เจ็ด
มีเจ็ด
แปด
มีแปด
หก
มีหก
ครับ แต่ทีนี้ครับทีนี้มันถ้าเลขสี่สามตัวนี้ โอ้โหโอ้โหว่าเลขสามตัวนี้แต่
อืม
สามตัวต้องมีเห็น
สรุปว่า
ว่าสูตรนี้
สรุปว่างวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกหกนี่อาจารย์คนชัยภูมินี่พ่อให้เลขหลักร้อยมีหนึ่ง มีสองมีห้ามีหก มีเจ็ดเลขเจ็ดนี่เป็นโตกัน โตเน้นๆของเลขหลักร้อยคือเลขหนึ่งโตร่องคือเลขสองนนทิยาลงถือว่าค่ะพ่อ
ครับครับ
สำหรับเลขติดบนล่างพ่อให้เจ็ดให้แปดให้หก ภายในสามตัวนี่บางครั้งบ่มานำกันมันก็จะมีเลขติดอยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
อืม แล้วพ่อบ่ฝันนี่ยังบ่ค่ะต้องงวดนี่ฝันบ่
บ่บ่บ่ค่อยฝันมันไม่มัน
อืม
ไม่มันบ่ฝัน
ส่วนมากนี่บ่ฝันมีแต่เลขเอ่อสูตรคำนวณเอา
ครับ มัน ที่รอรอมาตะโดนแล้วเลขชุดเนี่ย
อืมแล้วเลขจับคู่นี่ใกล้ๆมือใกล้ๆเลขคอพ่อก็จังจะโทรให้นนทิยาเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ตอนนี้ให้เลขหลักร้อยกับเลข ติดบนล่างมาก่อน
ครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมิเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ นะคะ แนวทางของเพิ่นอาจารย์คนชัยภูมิงวดวันที่ สิบหก สิงหาสองห้าหกหกนะคะ เลขหลักร้อยนะคะ เพิ่นให้หนึ่งให้สองให้ห้าให้หกนะคะ เลขเจ็ดเป็นตัวกันนะคะ เลขหนึ่งเป็นตัวเน้นตัวร่องคือเลขสองนะคะ สำหรับเลขติดบนล่างนี่มีเจ็ดมีแปดมีหกนะคะ สามารถ จับคู่ประกบได้นะคะ นะคะ ใกล้ๆมือเพิ่นก็จังจะให้เลข จับคู่มาให้นะคะสำหรับข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรนนทิยาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากซอยคาน้ำซ่ากาแฟ ซอยคากับเขาวคาน้ำคาไฟอาจารย์ชัยภูมินะคะ สามารถโทรติดต่อนนทิยานะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะนนทิยามีหมายเลขบัญชีอาจารย์ชัยภูมินะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซัมนี่นะคะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้นนทิยาตามก็ตามให้แล้วนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของอาจารย์คนชัยภูมิงวดวันที่ สิบหก สิงหาสองห้าหกหก นะคะ
ครับกับว่ามา เอฟ ซี ทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สารุปเลขของอาจารย์ คนชัยภูมิเลขหลักร้อยนะครับ ก็คงที่ได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติในเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ